สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม FC Mobile นะครับผม ศัตรูที่เราจะเจอก็คือคุณ คุณศูนย์แปดสามห้าเก้าสี่ห้าสามสองสองโอเคครับ เราเจอกับคุณ เอ้ยไม่อยากอ่านละ เฮ้ย เท่ากันเลย โอ้โห การตั้งรับการบุกกัน โอ้โห เท่ากันเลย แต่มันต้องมาดูฝีมือครับพี่น้อง แล้วมาดูซิว่า โอ วี ไอ จะเท่ากันหรือเปล่า อุ้ยก็เท่ากัน เฮ้ยเขาใช้แลนฟอร์ด อันตราย อุ้ยน่าเกลือ น่ากลัวนะเนี่ย ชิปข้ามซะ โอ้โห แล้วมันไม่ชิป ชิปไม่พอไง เอาไหมจัน เอาจังหวะนี้ได้จังหวะแล้วเตะสวนขึ้นมาครับ จังหวะนี้ เตะสวนขึ้นมาแล้ว จังหวะนี้เปิดมาแล้วบล็อกบา บล็อกบาโอ้โหเซฟจังหวะ นี่ไงโอ้ เปลี่ยนกล้องก่อนแป๊บนึงครับ โอ้โห มองเข้าแบบว่าแรงๆโอ้โหแรงๆเฉียดหน้าผู้รักษาประตูไปเลยครับ ประตูเป็นใครไม่รู้จำไม่ได้นะครับผม แล้วเฉียดแสกหน้าไปเลยฮะลูกนี้แสกหน้าไปเลยนึกว่า จะเสิร์ฟให้บล็อกบาร์แต่ว่าไม่ได้ บล็อกบาร์ได้สองลูกแต่ว่าก็ยังยิงไม่เข้าสุดยอดครับแต่พอมาเจอกองหลังเราถึงกับ ล้มไปเลยนะ ร่วงเป็นมะม่วงเลยครับพอเจอกอง พอเจอกองหลังเราโอ้โหจังหวะนี้เร็วมาก แต่ก็ยังไม่สู้นี่เพิ่งโหม่งมาหมาดๆ นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ยออกเฉยเลยอ่ะ อุตส่าห์ผ่อนความเร็ว ไม่มีเบรกเหรอเนี่ย เสียบ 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 เลนฟอร์ดเป็นกองหน้านะครับผมซึ่งบอกเลยว่าก็ไม่ได้เก่งอะไรเวอร์วังมากมายนะบล็อกบาร์ผมอะ แค่ว่ามีดีการโหม่งนะครับผม มีทีคือการโหม่งมีดีคือแบบ อะไรพวกเนี้ย อุ้ยไม่น่าส่งเลย ช่วยอะไรไม่ได้เลย เสียบไปดิโอ้โหกุลิตเจอรุ่นน้องหัวฟูเหมือนกัน อุ้ยจังหวะนี้ฟันได้มาแล้วแล้วจังหวะนี้มาหม่งไป โอเคครับได้จังหวะขึ้นลุกแล้วนะ ได้จังหวะขึ้นเกมแต่ก็โอ้โหนำไปแล้วครับหนึ่งศูนย์จากลูกโมงของกองหลังเรา ซึ่งบอกเลยว่าการโหม่งของบล็อกบาร์นี่เป็นโหม่งดีมากแต่ว่ารับได้ยังไงไม่รู้ จ้างเทพยาชินมารับยังรับแทบไม่ได้นี่ครับผม นะแต่ว่ารับได้เฉยนะ โกจากประเทศไหนจะไปหาซื้อมา มานะเราต้องเล่นแบบเต็มระบบนะครับผมไม่งั้นโดนแพ้แน่ ไม่งั้นโดนเดี๋ยวเสมอนะครับผมอุตส่าห์ทำประตูแรกของเกม มาเสมอไม่ได้ แล้วมองไปดิอ้ายแจ็คกิลิตมองเข้าไป โอ้โหลูกนี้เปิดแบบว่าโค้งๆเลยแล้วแจ็คกิลิตโอ้โห คมๆครับคมๆแจ็คกิลิตลูกนี้คมๆนะ แต่บล็อกบาร์ผมต้องดูก่อนนะครับว่าเขาจะยิงได้หรือเปล่า นิ้นโมงอย่างเดียวหรือเปล่าบล็อกบาร์ไหมครับยิงก็ดีเออ ยิงเสียบเสาเลยภารกิจ ไอ้ที่เขาให้เล่นเนี่ยเล่นแบบภารกิจฮีโร่ภารกิจฮีโร่อะไรแบบนี้ไง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ฟันได้ต้องฉายครับฟันได้ต้องฉาย ใช้ไฟฉายสิครับผมหาว่าบอลอยู่ไหนโอ้โหเตะ หาไฟฉายครับหาไฟฉาย อ้ายบอยอยากเสื้อซ้ายตาเลยทีเดียวเลยครับผม นี่ไง เลี้ยงมาแล้ว แล้ว ส่งไม่ได้ ไปกด skill เฉยเลย โอ้โหจังหวะนี้มาแล้วต้องเต็มระบบแล้วจังหวะนี้ มันโดนเขายิงนะ แล้วเสียบโอ้โหได้ยังไง โดนเสย เตะขึ้นโอเคสวย นี่บล็อกบาร์นะ เสิร์ฟมาสวยๆแล้วลูกนี้หลังแอนไม่เอาอ่ะไม่ได้อ่ะ โอเคครับนำอยู่สองศูนย์นะ ผู้เล่นเขาก็แทบจะปล่อยจอยอยู่แล้วแหละเพราะว่ายังไงก็ยิงไม่เข้าหรอกนะครับผม อุ้ยไม่ได้ ต้องเกาะกลุ่มไว้ครับเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เอ้า โดนเฉย ลูกนี้ฮะแล้วแล้วโอ้โห ฟันได้ขึ้นไม่ดีพอ ไม่เป็นไรครับยังเวลาเหลือๆที่แบบว่าเขาจะทำประตูอะไรไม่ได้แบบเนี้ย Yes ชนะครับผมจากลูกโมงของแจ็คกิลิต แล้วก็ลูกโมงจากกองหลังเรานะ ซึ่งบอกเลยว่า ดีสุดเลยกองหลังซื้อมาไหมโอ้โห ดีกว่า ดีกว่าอาร์เตต้าดิ ใช่ไหมวะ ไม่ใช่สิดีกว่าใครจำชื่อไม่ได้แล้ว มาฮะ ได้รางวัลระดับ first class มา เราจะขึ้น world class หนึ่งได้ไหมมาดูกันในคลิปนี้ คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนว่าเราจะขึ้น first class หนึ่งได้ไหม นี่ครับผม ที่มันจะไม่ได้ค่อยเสริมนะครับ เดี๋ยวนี้เพราะว่าตังค์ไม่พอนะครับผม ตังค์มีแค่ล้านเดียวนะครับผม ช่วงนี้ก็ไม่ได้ฟาร์มตังค์ด้วยนะ ถ้าฟาร์มตังค์ก็อาจจะมีเยอะขึ้นนะ อู้ห่างกันไม่กี่แสนนะครับเนี่ย ยูทูบเบอร์เจอกับยูทูบเบอร์ เป็นครับผมโลโก้เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันไง โอ้โห โหดนะ โหดนะ ทีมเขาโหดนะ โหดมากเลยอ่ะ น่ากลัว กลัวเกิน กลัวเหลือเกิน น่ากลัวมากเลยฮะทีมเขา ทีมเขาโคตรน่ากลัว อืมโคตรน่ากลัวเลย มีฟิวปงด้วย ซาร่า ซาร่า ซาร่าเลี้ยงขึ้นนะ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่หลงกลแหม นี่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 บล็อกไว้ก่อนนี่ โอเค สกัดออกไปได้ คาซิมิโร่เรา ต้องเปิดด้วยลูกโหม่งครับ ทำให้เขาปล่อยจอยก่อนนะ ดึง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 เฮ้ย ไม่โหม่งอ่ะ มันโหม่งไม่ได้ครับลูกตะกี้ มันแบบว่ามันแบบเสียความมั่นใจอะมันเสียความมั่นใจ อุ้ยลูกนี้มาแล้วนะ อย่าเข้าไปเสี่ยงสิครับ วิ่งกลับสิครับ รออะไรอ่ะ นี่ไง นี่ไงเซฟไปเอลิสัน นี่ไง หลบมาแล้วก็วิ่งครับ วิ่ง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  เอาวิ่งมาแล้วลูกนี้ลงลงมองเข้าไปบล็อกบาร์ เรียบร้อยครับผม สไลด์ขาฟาดมาเลย ลูกนี้ครับ โอ้โห โล่งๆ อย่างนี้ก็โมงเข้าไปสิโหโมงเข้าไปสิเลย บล็อกบาร์นี่เป็นตัวที่เก่งนะครับผมสำหรับผมแล้วเก่งมากเลยนะ เพราะไม่งั้นถ้าเสริม ถ้าไม่เสริมบล็อกบาร์เข้ามาเนี่ยก็ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบล็อกบาร์เนี่ยอาจจะตัวไม่ได้สูงเท่าไหร่ แล้วเขาก็ไม่ได้เล่นเก่งเท่าไหร่นะครับผมนะ แต่ว่า มันดูแบบเล่นเก่งในสายตาใช่ไหม ในสายตาตอนนี้บล็อกบาร์ดูเล่นเก่งเลยอ่ะ อุ้ยจังหวะนี้คาเซมิโร่ครับ ไว้นะ ชิปไป ชิปมาให้จอนครับ จอนส่งไป จอน จอน เคียงยังตัดบอลมาได้ครับ ลูกนี้ต้องคืนก่อน โอเคนะ ชิปไป แล้วป๊อกว่าไม่ได้ ว่าไม่ได้ไม่เป็นไรครับ โอ้โหนึกว่าจะตีลังกา ถ้าเมื่อกี้ ไอ้เดอะเดอะบอยนี่ตีลังกานี่เวอร์วังอลังการมากเลยครับผมแต่แต่พวกกองหลังนี่จะตีบ่อยตีลังกาบ่อยนะครับผมจักรยานอากาศนี่จะบ่อยมากเลยนะครับหรือ sunback จะบ่อยมากเพราะว่าเรื่อง แบบเรื่องการแบบสกัดอะไรแบบนี้นะครับผม นี่เดี่ยวเดี่ยวเลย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 ไงโอ้โหเราโดนสกัดไง เสียไปฟิมปงทำไมมันไม่ค่อยเก่งแล้วอ่ะ มันไม่ค่อยเก่งเพราะผมเนี่ยแหละครับเล่นมันไม่เก่ง เล่นมันไม่เป็นนะเล่นผมเล่นไม่เป็น หูยจับได้แล้วแต่ว่า สไลด์ซะเลยเลยฮะ ลูกนี้ ลูกนี้สไลด์ไปเลยฮะเลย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 ลูกนี้ก็ เขาก็เก่งอะฮะเขาก็เก่งอะอืมนะคือกองหลังหลังเราก็หายไปหมดอะครับอย่างที่ผมเคยบอกว่าถ้าพื้นที่มันโล่งเนี่ยแล้วมีตัวสอดในเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่อันตรายมากสำหรับทีมเขาเลยครับผม เพราะว่ามันจะไม่มีตัวในการแยกแล้วมันจะไม่มีตัวในการบล็อกมันจะไม่มีตัวปิดว่างั้นนะครับผม วิตายแล้ว ปิมปงไปสวยปิมปง ปิมปงไปจังหวะนี้ลุยแล้วเขาหลุดมาแล้วฟันได้มาแล้ว เขาหลุดแต่เรายังเอาได้ครับ อุ้ยเขาจังหวะนี้โอ้โหเขาเล่นแบบ เล่นเก่งอยู่นะ อุ้ยจังหวะนี้ fake shot ไม่ใช่ fake shot ไอ้ power shot เออนี่ก็พูดมั่วอยู่ได้นะ ลูก้าโมดิช เรียบร้อยออก จะตีเสมอได้หรือเปล่ามาดูกัน อุ้ยอุ้ยซาร่าทำออกไปดิ อุ้ยเซฟได้ยังไงวะ มันก็เซฟกันยังไงครับนั่น แล้วอุ้ย เปิดมา จอนจอนซีมา โหจอน แล้วมองไป อุ้ยอย่าบอกนะออกแล้วอ่ะโอ้ย จอนสีบา เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอ้ย โอ้โห บ้าเลย จังหวะนี้คือมันต้องสไลด์ฮะแต่มันสไลด์ไม่ได้ไม่โดน แล้วทำไมไม่ติออกไปวะ แพ้แน่นอนแบบนี้ ดูจากเวลาแล้วก็นะ โอ้โห ทำดีทุกอย่างเลยนะ แต่ว่าพลาดตอนสุดท้าย อืม ไม่เป็นไรเอาใหม่ได้ ลดมาโอ้โหเหลือห้าแสนสี่หมื่นจริงๆมันต้องลดมาแค่สามพันนะ สามพันเจ็ด มันจะลดมาสามพันเจ็ดแต่อันนี้มันโอ้โหลดเยอะจัง เอามาในทีมเขาก็ไม่ได้แบบไม่ทีมก็ไม่ได้ตึงนะ ทีมผมก็ไม่ได้โหดนะ ทีมผมก็ไม่ได้โหดนะครับผม นะแต่ว่าทีมผมก็ไม่ได้ เก่งเวอร์วังอลังการก็ทีมใช้ได้ ไม่โหดเลยฮะทีมของเขาอะโอ้โหคิมมินแจเก้าสิบห้าเลยฮะไม่โหดตรงไหนเอาปากกามาเวิง ตายแล้วคิมมินแจเก้าสิบห้าตายแล้วตายแล้วตายแล้ว แต่ไม่รู้มันจะเกี่ยวหรือเปล่านะที่แบบนักเตะอะ นักเตะอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้อะเออ อุ้ยอุ้ยจังหวะนี้มาแล้วนะจังหวะนี้มาแล้วนะ มันต้องกดกลุ่มไว้เนี่ยนี่ไงหมู่ไป อืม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 ก็นางดึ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 งดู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 สเต็ปแซมบ้าหายหมดเลยฮะ จุ๊บ อ่ะอุ้ยทำไมมันไม่วิ่งเข้าไปก่อนอ่ะทำไมเวลาสไลด์มันเหมือนติดอะไรสักอย่างอะ แบบว่าติดแล้วแบบสไลด์อยู่กับที่อ่ะ อ่าล้ำครับล้ำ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 ตรงนี้ล้ำนะ ถ้าไม่ล้ำอีซอนผมก็ล้ำอยู่ดีนะครับผม เอาตรงนี้แล้วเปิดไปสิครับ คิมมินแจก็คิมมินเจเดี๋ยวเจอป๊อกบาหมู ไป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  นี่ไงมาแล้วมาแล้วเอาคิมมินแจลงลงโอ้ยแทนที่จะเปิดหมู่ ไม่เปิดโมงโอ้โหเสียดายเลยฮะลูกนั้นคือแบบโล่งมากเลยนะ ปิดไว้ก่อน โอ้โห ลูกโคตรโล่งเลย อุ๊ยตรงนี้โล่งมากเลยนะ นี่ฟิล์มปงก็บังบอล โอ้ลูกโคตรโล่งอะฮะแล้วแบบไปเปเอามันจะได้เหรอ คิมมินเจนะฮะไม่ใช่ ไม่ใช่แบบอือหือไม่ใช่นักเตะไทยนะ แต่นักเตะไทยมันก็ยากฮะทำกับนักเตะทุกคนมันยากหมดแหละฮะ ลูกอย่างนั้นน่ะ แล้วบล็อกบาร์ทำไมไปอยู่ปีกอะ สวย แทงมา เอาป๊อกบาร์ก็ยังอยู่ปีกนะป๊อกบาร์ไม่ขยับเข้ามาเลยอะ ไม่เป็นไรเรายังได้อยู่ ยังได้อยู่นี่โล่งๆเลยโล่งๆเลย มองไป โหคอกระแทกโอ้โหเจ็บแทนเลยฮะ เจ็บแทนเลย โคแบบว่าหล่นแบบพักเลย อืมพิมโป เขาได้บุกก่อนเลยฮะ ตรงนี้มองไปเออเปิดหมุงอย่างนี้สิจอนสีบา หรือยกมา ยกมา ยก ยกมา ไป ส่งไป เลี้ยงหลบ อุ้ยจังหวะนี้เขาดันเอาดันเอาเลยนะ ปั๊บ นี่ไง เอาไม่เอาต่อโอ้โห ไม่ตามเก็บบอลนะฮะ ไม่ตามเก็บงานด้วย อะ จังหวะนี้มาแล้ว ติขึ้นมาไปเลย เดี๋ยวบอกว่า โอ้โห นี่ไง ตามมันโอเคสวย โอ้โหแล้วลูกแบบว่า ดีๆเลยนะ ลูกแบบจังหวะสวยเลย จังหวะนี้ จังหวะนี้บอกบาบอกหวานเจี๊ยบนะครับผมแต่ว่าจอห์นซีบ้าบอกเตะเอาก็ได้นะ เตะเอายังไงอะดูดิมันเตะไหมเนี่ย นี่ไงเสียบไป ล้มไปเออ นี่ครับวิธีโกงทำให้คู่ต่อสู้บาดเจ็บนะ จะได้เตะไม่ได้ แล้วเขาก็จะมาสไลด์คืนนางอักนะครับผมอะไรอ่ะ เอาตัวรอดก่อนฮะโอ้ยอ๋อทำไมจอห์นซีบ้าตอนมาอยู่กระจกหัวโล้น จับ นี่ไง โดนลุมไป เฮ้ย ช่วงนี้จอห์นซีบ้าไม่เอานะฮะ ไม่เอาไหนเลยนะจอห์นซีบ้าช่วงนี้โอ้โห โอ้โหจังหวะนี้ เฮอริเคนยิงดีด้วยนะครับผม ว่าเอลิสันก็ไม่ได้ดูดิปั๊บ ซึมเลย จอห์นซีบ้าก็ส่วนจอห์นซีบ้าแต่แบบโอ้โหจานทดน้อยจัง ปกติทดเป็นร้อยอ่ะ โอ้อันนี้ทดสิบนาทีไอ้ทดทดสิบวิวิเนี่ย หนึ่งนาทีตรงไหนนี่จริงๆมันมันเลยด้วยนะเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าทดจริงๆมันเลยด้วยนะหนึ่งนาทีอ่ะ จริงๆมันต้องหนึ่งนาทีกว่าๆแต่อันนี้โอ้โหทดสิบวิอ่ะ โอ้โห แพ้สองแมตช์แล้วแต่ชนะมาสองแมตช์เสมอเสมอแล้วก็แพ้ แพ้เยอะกว่าชนะอ่าแพ้เยอะกว่าชนะแต่ชนะนี่ก็ชนะมายี่สิบกว่านัดแล้วนะ แต่ว่าโอ้โห จอห์นซีบ้าเราไม่ได้เลยอ่ะเราต้องแบบเปลี่ยนตัวแล้วต้องเปลี่ยนตัวแล้วต้องเปลี่ยนตัวแบบต้อง โอ้โหแบบนี้ต้องแบบแบบนี้ต้องโอ้โหทัวร์ลงแล้วแบบนี้ต้องทัวร์ลงแล้วจอห์นซีบ้าสำรองยาวๆครับทีนี้ไม่สำรองอ่ะขายออกซะ ขายเอาขายเลยนะครับผม นะ เอาตัวอื่นเข้ามาดีกว่านะครับผม เอามาทำไมจอห์นซีบ้าตอนแรกก็เก่ง ตอนแรกก็เก่งกับแม่น้ำสามอยู่นี่ ตอนนี้อะไรอ่ะโอ้ ไม่เก่งเลย มีตัวมาสองตัวมาอัพเอลิสันดีกว่า นี่ได้ร่างกายซึ่งไม่รู้มาทำไมครับผมแต่ไม่เป็นไรหรอก นะ เฮ้ยจอซีบ้าเอามาอัพเอลิซอนไง แต่จอซีบ้ามูลค่าเท่าไหร่อ่ะถ้าไม่มีมูลค่าผมไม่ขายอ่ะ ไปตาม เอาตัวนี้เข้าไปจะดีไหม ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าที่เรารู้นะสลับเลยสลับเลย สลับทันทีสลับ เย่ฝีเท้าอะไรไม่รู้เรื่อง อ่ะ ไม่เลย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  อืม เย่ร้อยห้าสิบสองอู้ การตอบสนองร้อยห้าสิบสองนะครับผมผมเรียกว่าโคตรโหด อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู เอลเบนโจ อาร์ ดับเบิลโจครับ อาร์ ดับเบิลโจนี่นะจอห์นซีบ้าที่เราซื้อไปครั้งนี้โอ้ เนียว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  บุกโยซาก้าไม่ต้องถามถึงครับสามดาวนะสามดาวใช่บุกโยซาก้าสามดาวผมไม่คิดนะว่าบุกโยสาม สามดาวนี่เพราะว่าบุกโยซาก้าเป็นคนที่เก่งมากนะครับผม เพราะสวรรค์อาจจะไม่มีนะบุกโยซาก้าแต่ว่าเก่งมากแต่ว่าได้แค่สามดาวโอ้โหแต่ว่าเหนือชั้นมากครับบุกโยซาก้า เอ่อตอนนี้ผมหาเดวิลใหม่ไม่ได้เอาใช้ตัวนั้นแล้วกันนะผม ที่จริงเนี่ยถ้าผมจะซื้อเนี่ยถ้าเป็นรหัสรองผมเนี่ย ผมจะใช้พวกตัวนี้นะครับผมเนี่ยเพราะว่ามันเก่งมากนะ เก่งสุดๆนะครับผมตัวนี้คือเก่งมาก สับขาเราแบบชุบชับชุบชับเลยนะครับผม มาดูกันนะครับผมว่าเราจะทำยังไงดีนะกับทีมนี้นะ เราก็จะ ทัช skill ท่า skill ผมมาท้า skill อะไรอะ สรุปว่าเครื่องบิน no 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 ฮาร์ดสต็อป เอ่อน้องออน ดีเปล่าสาขาลอก ดึงออน รูเล็ตรูเล็ตเออรูเล็ตก็ดี รูเล็ตก็ดีนะแต่ว่าซิงด้วยเส้นลาติโก ทำไม่ได้สักคนนะครับผม ตวัดเรนโบว์มีแต่ว่าทำได้แค่สี่คน รูเล็ตอ่าเราดีขยับขึ้นมาหน่อยสับขาหลอกแล้วหลบออก สับขาหลอกแล้วหลบออกดูสิ นี่เอาวันนี้แล้วกันเออ อ่ะ จริงๆมันมีอยู่แล้วนะครับผมนี่ขยับออกแล้วหลบออกนะ แต่ว่าเราสับขาหลอกมาด้วยนะ แต่ว่าก็นะครับผมยังไงก็ต้อง ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึง คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ